วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ กระผมขอเริ่มต้นรายการด้วยการรายงานสรุปลักษณะอากาศประจำวันที่ 15 มกราคม 2566 สภาพอากาศทั่วไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง ระลอกใหม่ได้แผ่ปกคลุมถึงประเทศลาวและเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในคืนวันที่ 15 มกราคม ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง สำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันจังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17 องศา อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส คาดการณ์ลักษณะ <coughs> อากาศล่วงหน้า 7 วัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในช่วงวันที่ 15-21 มกราคม 2566 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 21-26 องศาเซลเซียส ดังนั้นครับ ขอให้พี่น้องได้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานพาหนะสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรนะครับ สำหรับรายงานสาธารณภัยของจังหวัดอุบลราชธานีครับ เรื่องคุณภาพอากาศณวันที่ 15 มกราคม 2566 ปริมาณฝุ่น PM 2.5 มีค่า 43 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศดีปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษหากมีอาการไอหายใจลำบาก ระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีตามการรายงานของจิสด้า เมื่อวันที่ 14 มกราคมไม่พบจุดความร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนณวันที่ 14 มกราคม 2566 มีผู้บาดเจ็บ 46 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ยอดผู้บาดเจ็บสะสมปี 2566 จำนวน 772 ราย เสียชีวิตสะสม 14 ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับ ดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามป้ายจราจรกำหนด ต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องถนนนะครับ ตามที่กระผมได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่ 1 ดำเนินการเก็บกู้กระสอบทรายและถุงบิ๊กแบ็กที่ยังเหลือค้างอยู่บนผิวทาง และข้างทางนะครับ กีดขวางการจราจรบริเวณทางหลวงหมายเลข 231 ตอนเลี่ยงเมือง ตะวันออกสายบัวท่าบัวเทิง ประมาณกิโลเมตรที่ 32 ถึง 35 นะครับ เรื่องนี้ครับนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้สั่งการให้ สำนักทางหลวงที่ 9 ร่วมกับแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่ 1 และ 2 เข้าเก็บกู้กระสอบทรายโดยเร่งด่วน ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา โดยพี่น้องประชาชนสามารถใช้ทางหลวงหมายเลขสาย 231 ตอนเลี่ยงเมืองทางทิศตะวันออกบัวท่าบัวเทิงได้ตามปกติแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านอธิบดีกรมทางหลวงไว้ณที่นี้ด้วยครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาครับ เป็นงานวันเด็กแห่งชาติ หลายหน่วยงานในจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ ร่วมกัน จัดงาน วันเด็กแห่งชาตินะครับ อย่างเช่นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี สวนสัตว์อุบลราชธานี กองบิน 21 ร่วมกับท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกับอบจ.อุบลราชธานี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี อบต.หนองกินเพลห้างสรรพสินค้าและอีกหลายๆองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมมอบความสุขให้กับเด็กๆและเยาวชนชาวอุบลนะครับ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทสำหรับลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติปี 2566 ความว่า เด็กทุกคนเติบโตขึ้นได้ด้วยอาศัยการโอบอุ้มช่วยเหลือทั้งจากผู้ใหญ่และสังคม การรู้และเห็นความดีของผู้ที่ได้โอบอุ้มช่วยเหลือนั้น นับเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง ชื่อว่าความกตัญญูเด็กๆจึงควรเรียนรู้และสร้างสมอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้บริบูรณ์ และเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2566 ความว่า เด็กและเยาวชนคืออนาคตของสังคมไทยซึ่งจะเติบโตมาแทนที่ผู้ใหญ่ผู้กำลังร่วงโรยสู่วัยชราในไม่ช้า ถ้าเด็กและเยาวชนเป็นผู้สติปัญญาไม่เฉียบแหลม มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจอ่อนแอ ย่อมไม่อาจทำหน้าที่รับภาระ ชาติบ้านเมืองในอนาคตได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ การกระทำตนให้ห่างพ้นจากภยันตรายที่อาจบั่นทอนสุขภาวะจึงเป็นหน้าที่สำคัญของเด็กๆทุกคนรวมทั้งผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อเด็กก็ต้องบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมสภาพสังคมและกฎเกณฑ์ต่างๆให้เอื้ออำนวยต่อสุขภาวะของเด็กและเยาวชนด้วย หนึ่งในอบายมุขประการต้นซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงย้ำเตือนไว้ให้ผู้คนทุกชั้นวัย จงพาตัวหลีกร้างให้ห่างไกลอย่าได้คิดพอใจจะข้องแวะหรือเห็นว่าเป็นเรื่องโก้เก๋ดีงามได้แก่ การเสพสุราของมึนเมาและยาเสพติดซึ่งมีโทษร้ายแรงถึง6ประการกล่าวคือ ทำให้เกิดความเสื่อมทรัพย์1ก่อการทะเลาะวิวาท1เป็นบ่อเกิดแห่งโรค1เป็นเหตุเสื่อมเสียชื่อเสียง1เป็นเหตุไม่รู้จักละอาย1บั่นทอนกำลังปัญญา1เพราะฉะนั้นเด็กและเยาวชนทุกคนจงตระหนักในโทษภัยของสุราของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิดอย่าเห็นว่าลองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร หรือสิ่งเสพติดชนิดนั้นไม่มีโทษ สิ่งมึนเมาชนิดนี้ไม่เป็นภัยสักเท่าไหร่ อุปมาสะเก็ดไฟเพียงน้อยอาจติดลุกลามไหม้บ้านเรือนจนพินาศหมดสิ้นได้ฉันใด สุรายาเมาหรือสิ่งเสพติดเพียงเล็กน้อยก็อาจก่อความวิบัติอย่างใหญ่หลวงแก่ชีวิตได้ฉะนั้น ขอให้เด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ในการเลี้ยงดูประคับประคองเด็กและเยาวชนมีกำลังใจที่จะอบรมพัฒนาตนเอง ให้ถึงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ขอจงเร่งเพิ่มพูนคุณลักษณะความเป็นผู้มี คุณธรรมจริยธรรม เพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตนชุมชน และประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ทุกคนเทอญ สำหรับ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบคำขวัญวันเด็กไว้ว่า รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดีนะครับงานวันเด็กแห่งชาติ 14 มกราคมที่ผ่านมาครับ ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ภายในมีการจัดกิจกรรมเช่นขบวนพาเหรดแฟนซีการ์ตูนเหล่าผู้กล้าและเหล่ามัสคอตพาเพลินการแสดงความสามารถของเด็กเยาวชนบนเวทีกิจกรรมการแข่งขันเล่นเกมชิงของรางวัลบนเวที กิจกรรมชมความสามารถของสัตว์ กิจกรรม feeding show กิจกรรมอุปถัมภ์สัตว์ป่าบริจาคค่าอาหารสัตว์ กิจกรรมป้อนอาหารนกซันคอนัวและซุ้มกิจกรรมจากฝ่ายการศึกษา โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานมีผู้ปกครองพาเด็กๆและเยาวชน มาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนงานวันเด็กที่กองบิน 21 อำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาภมากผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีพร้อมด้วย นางสาววรัญรัตน์แก้วโสพรมหัวหน้ากลุ่มวิธีการบินและอำนวยความสะดวกและเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานร่วมจัดกิจกรรมโดยมีการแจกสิ่งของและขนมให้แก่เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมเล่นเกมและตอบคำถามซึ่งสร้างรอยยิ้มและความสนุกสนาน ให้แก่เด็กๆอย่างมากเช่นกันครับ ก็ขอต่อด้วยการประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ที่น่าสนใจของจังหวัดนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาครับ ศูนย์การศึกษาคณะสงฆ์ภาค 10 บ้านสร้างมิ่ง อำเภอม่วง 30 ครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีปฐมนิเทศโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงคณะสงฆ์ภาค 10 ประจำปี 2566 ปีที่ 1 โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด อุบลราชธานีศรีสะเกษ และผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมพิธีดังกล่าวครับ การจัดอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น เพิ่มพูนความรู้สร้างฉันทะในการศึกษาภาษาบาลีแก่พระภิกษุสามเณร ระดมกำลังสติปัญญาของวิทยากร ในการถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนบาลี และเพื่อให้นักเรียนบาลีเตรียมความพร้อมเกิดความมั่นใจในการสอบบาลีสนามหลวงปี 2566 นะครับ วันที่ 15 มกราคมเช่นเดียวกันครับ ที่วัดมณีวนาราม อำเภอเมือง อุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานี นายนครสิริปริญญานันท์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชนชาวอุบล ร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน 102 รูป ซึ่งบวชในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากอาการพระประชวร และมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลทำวัดเช้าทำวัดเย็น พร้อมเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวง ราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากอาการพระประชวรและมีพลานามัยแข็งแรง โดยเร็ววันตามกำหนดนี้นะครับ เวลา 4 นาฬิการ่วมทำวัดเช้า เวลา 7 นาฬิการ่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้า เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลและเวลา 18 นาฬิการ่วมทำวัดเย็นพร้อมเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนานะครับ เมื่อวันที่ 14 มกราคมครับ เวลา 14 นาฬิกา พระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีนำพระสงฆ์ที่บวช ในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ธุดงค์จาก วัดมณีวนารามไปยังวัดหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง เพื่อร่วมเจริญพิธีพระพุทธมนต์ เพื่อร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นการถวายพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวง ราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยสมบูรณ์ ในเร็ววันนะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อวันศุกร์ที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย ร่วมงานแถลงข่าว The Michelin Experience at อีสาน มิชลินถิ่นอีสานณ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เป็นประธานในการแถลงข่าว The Michelin Experience at อีสาน มิชลินถิ่นอีสานต่อยอด Soft Power of Thailand สู่ High Value Tourism มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าที่ได้รับรางวัลมิชลินบีบกูมอง ประจำปี 2566 จำนวน 33 ราย จาก 4 เมืองตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งถูกบรรจุชื่อไว้ในคู่มือมิชลินไกด์ ฉบับปี 2566 ซึ่งเป็นฉบับที่ 6 ของไทย โดยมี 6 ร้านในจังหวัดอุบล 9 ร้านในจังหวัดนครราชสีมา 11 ร้านในจังหวัดขอนแก่น และ 7 ร้านในจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Gastronomy Tourism ของปีท่องเที่ยวไทย 2566 ด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารอย่างเต็มรูปแบบ กระตุ้นให้เกิดการรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพนะครับ สำหรับความสำเร็จของร้านอาหารมิชลิน ถือเป็นข้อบ่งชี้สำคัญสะท้อนคุณภาพและศักยภาพของผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าในประเทศ อาหารในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ผลการดำเนินงาน The Michelin Guide Thailand ที่ผ่านมา สร้างมูลค่าเพิ่มด้านอาหารการท่องเที่ยวมากถึง 842.40 ล้านบาท เกิดการจ้างงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมากกว่า 4,800 ตำแหน่ง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ98%ที่เคยได้รับประทานอาหารมิชลินแล้วจะได้แนะนำต่อและ94%จะเดินทางไปลองทานอาหารที่ร้านมิชลิน ประเทศอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ร้านอาหารมิชลินอื่นๆในประเทศไทยด้วยนะครับ สำหรับร้านอาหาร 6 แห่งในอุบลที่ได้รับรางวัลมิชลินนะครับ ก็คือร้านที่ 1 ก็คือร้านอากาเว่เป็นร้านอาหารเวียดนามฟิวชั่นถนนพโลเรืองฤทธิ์อำเภอเมือง อันร้านที่ 2 คือร้านอินโดจีนร้านอาหารเวียดนามเก่าแก่ของเมืองอุบลถนนสรรพสิทธิ์อำเภอเมือง ร้านที่ 3 ร้านหมก ร้านอาหารสไตล์ Chef's Table อาหารไทยฟิวชั่น ถนนพรหมราชอำเภอเมือง นะครับร้านที่ 4 คือร้านแพอารยา ร้านอาหารริมน้ำโขงอำเภอโขงเจียมร้านที่ 5 ร้านส้มตำจินดาร้านอาหารอีสานถนนพิชิตรังสรรค์อำเภอเมืองและร้านที่ 6 เรือนอาหารวิวมูล ร้านอาหารริมแม่น้ำมูล ตำบลเจระแมอำเภอเมืองนะครับในนามของจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลได้ร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวร่วมประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่ร้านอาหารในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยกันนะครับ ในช่วงวันที่ 12 ถึง 17 มกราคม 2566 ก็จะมีงานมหากุศลอีกหนึ่งงานนะครับ ก็คือเป็นกำหนดการงานปฏิบัติธรรมอาจริยบูชาประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับเป็นการอาจริยบูชาให้แก่หลวงปู่ชาสุภัทโท ครูบาอาจารย์แห่งวัด หนองป่าพงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยกิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 17 มกราคม นะครับ สำหรับกิจกรรมวันที่ 16 มกราคมคือวันจันทร์ ที่ 16 มกราคมนี้ครับ ก็จะมี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 2:45 น.นะครับปีสัญญาณระฆังเริ่มทำวัดเช้าสวดมนต์นั่งสมาธิ ตั้งแต่ประมาณ 3:15 น.นะครับ จากนั้นก็ ตี 5 พระภิกษุสามเณรจัดโรงฉัน ตี 5:30 น.พระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาต 6 นาฬิกาเดินจงกรม 8 นาฬิการวมกันที่ธรรมศาลาฟังพระธรรมเทศนา กล่าวคำถวายสังฆทานฉันภัตตาหาร 10 นาฬิกาล้างบาตรรวมฟังโอวาทที่โรงฉันกราบพระเลิกพร้อมกัน 12:45 น.สัญญาณระฆัง 13 นาฬิกาพระภิกษุสามเณร นั่งสมาธิรวมกันที่อุโบสถ อุบาสกอุบาสิกานั่งสมาธิรวมกันที่ธรรมศาลา 14 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา 15 นาฬิการวมจัดแถวพร้อมเพรียงกัน พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน เดินจากธรรมศาลาสู่ลานเจดีย์พระโพธิญาณเถระ ทำประทักษิณรอบเจดีย์กล่าวคำถวายสักการะ เสร็จแล้วฉันน้ำปานะที่โรงฉันทำภารกิจส่วนตัว 17:45 น.สัญญาณระฆัง 19 นาฬิกาทำวัดเย็น นั่งสมาธิ 21 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนาตลอดคืน อันนี้เป็นกำหนดการวันที่ 16 มกราคมนะครับ ส่วนวันที่ 17 มกราคมเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ เวลา 5:30 น.พระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาต 8 นาฬิกาทำพิธีถวายเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระกล่าวถวายสังฆทานและฉันภัตตาหาร และ 9 นาฬิกาล้างบาตรเก็บบริขารฟังโอวาทที่โรงฉันกราบพระเลิกพร้อมกันแยกย้ายกันกลับอาวาสนะครับ อันนี้ก็เป็นกำหนดการใน2วันสุดท้ายนะครับ ซึ่งกระผมพร้อมด้วยคณะของจังหวัดก็จะไปร่วมในกิจกรรมนี้นะครับด้วยการอาจริยบูชาการสักการะ เจดีย์พระโพธิญาณเถระ ทำพระทักษิณรอบเจดีย์กล่าวคำถวายสักการะนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นมหากุศลและก็เป็น สิ่งที่ ชาวอุบลนะครับก็ถือปฏิบัติมาในทุกปีนะครับเพื่อกราบสักการะครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาสุภัทโท นะครับ สำหรับวันนี้ครับรายการหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรงกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชนและสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง